นี่จะห่อมะม่วง มะม่วงปกติที่ผมห่อมันจะเป็นไซส์นี้นะครับ ถุงคาร์บอนเนี่ย ไซส์นี้เป็นไซส์ยี่สิบ คูณสามสิบเซน นะครับ ก็คือห่อมะม่วงอกร่อง อกร่องทอง น้ำดอกไม้สีทองอะไรก็จะเป็นไซส์นี้ นะครับ แต่ที่จะห่อเนี่ย เป็นมะม่วงเขียวสามรส มะม่วงเขาจะลูกใหญ่ลูกยาว นะครับ ก็จะใช้ไซส์นี้นะครับ เป็นยี่สิบสามคูณสามสิบหกเซน นะครับ ความต่างกัน ยี่สิบสามคูณสามสิบหกเซน นะครับ รุ่นนี้ก็จะห่อกับมะม่วง เขียวใหญ่ด้วยนะครับ มะม่วงเขียวใหญ่นี่ก็จะใหญ่กว่านี้อีก นะครับ ใหญ่กว่ามะม่วงที่กำลังห่ออยู่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าลูกเขาจะใหญ่ขนาดไหน นี่ครับไซส์นี้ อันนี้ยังอ่อนอยู่นะ ลูกเขาจะโตกว่านี้อีกเยอะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นไซส์ยี่สิบคูณสามสิบเซนเนี่ย ไม่พอ มันจะแน่น เขาจะโต จะใหญ่จะยาวกว่านี้อีกเยอะนะครับ ก็ต้องใช้ไซส์ ยี่สิบสามคูณสามสิบหกเซนห่อนะครับ นี่ห่อแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ถุงคาร์บอน เขียวสามรส ลูกเขาจะโตกว่านี้อีกเยอะครับ จะยาวจะใหญ่กว่านี้เยอะ อันนี้ยังไม่แก่ ห่อได้ นะครับ เป็นมะม่วงเขียวสามรส ต้องใช้ กระดาษคาร์บอน ถุงคาร์บอนห่อลักษณะเป็นเอาไซส์พิเศษมา ครับ ยี่สิบสามคูณสามสิบหกเซน ซึ่งปกติทั่วไปก็จะใช้ประมาณ ยี่สิบคูณสามสิบ แต่อันนี้ต้องใช้ไซส์พิเศษ เพราะว่าเขาเป็นมะม่วงพันธุ์ ลูกใหญ่ยาว นะครับ เขียวสามรสนะครับ อร่อย มีสามรส มี เปรี้ยว มัน หวานนะครับ โอเคครับ ห่อแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ถามว่าทำไมต้องห่อครับ เพราะว่าที่สวนนี้จะใช้เป็น ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ใช้เป็นเกษตรอินทรีย์ สารชีวภาพ ใส่ขี้วัวอย่างเดียว ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแมลงก็เยอะ ไม่ห่อก็ไม่ได้กินครับ แล้วก็ผมก็จะไม่เอาไว้เยอะครับ เอาไว้เฉพาะ ต้นลูกสวยๆครับ ลูกไม่สวยก็เด็ดทิ้งให้หมดเลย เพราะว่าปีนี้มันก็มันก็เพิ่งต้นมันเพิ่งเริ่มที่จะออกลูกนะครับ ยังไม่ยังไม่เต็มที่นะครับ ก็ปีหน้าก็น่าจะเริ่มขยายให้เอาไว้เยอะๆได้นะครับ กลัวว่าต้นเขาจะโทรมด้วย แล้วก็เราคัดเอาคุณภาพ ท่านที่จองไว้ก็ขออภัยนะครับ อาจจะได้และไม่ได้นะครับ ก็เราเน้นคุณภาพก่อนนะครับ เป็นเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้นนี้ก็เอาไว้ไม่เกินยี่สิบลูกครับตอนนี้มันจะมีสามรุ่น กำลังเป็นดอกอยู่ นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ดูกิจกรรมต่างๆนะครับได้ทางช่อง YouTube อธิภัทร นนทภานะครับฝากเข้าไปรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube วิธีการเข้าชมนะครับหลายท่านก็ ถ้าเข้าผ่านทางเฟซผมแชร์ลงเฟซเวลาเรากดเข้าไปมันจะให้ใส่เมลใส่อะไรนะครับท่านก็ ออกไปเลยให้เข้าแอป YouTube นะครับเข้าแอป YouTube แล้วก็ไปตรงช่องค้นหานะครับ พิมพ์ชื่ออธิภัทร นนทภานะครับแล้วก็ จะมี รายการต่างๆที่ผมได้ถ่ายทำไว้นะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกษตรอินทรีย์เรื่องพากินพาเที่ยวหรือว่าเรื่องของการทำอาหารเรื่องอะไรต่างๆนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามนะครับฝากกดถูกใจฝากคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเรามีกิจกรรมอะไรดีๆก็จะได้นำเสนอนะครับให้รับชม ต่อไปนะครับ โอเคครับอย่าลืมฝากติดตามช่องด้วยนะครับช่อง YouTube อธิภัทร นนทภาครับเข้าแอป YouTube แล้วก็พิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับพิมพ์ชื่อช่องเลยนะครับอธิภัทร นนทภาครับ อันนี้ก็จะเป็นโชคอนันต์ ม่วงสามฤดูนี่โชคอนันต์ลูกก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะโตกว่านี้หน่อย ลูกใหญ่ก็ก็ยังลูกโน้นครับ ลูกโน้นลูกใหญ่อันนี้ยังเป็นลูกเล็กอยู่ มันมันจะออกสามรุ่นโน่นนะครับ โชคอนันต์ทั้งมีดอกอยู่แล้วก็ลูกเล็ก แล้วก็ลูก โตนะเดี๋ยวกำลังห่อ อันนี้เป็นโชคอนันต์ม่วงสามฤดูลูกตัวนี้ ก็อร่อยกินอร่อยนะครับทั้งดิบทั้งสุกพันนี้นะโชคอนันต์ โชคอนันต์ลูกเขาก็จะประมาณนี้แหละครับ ม่วงสามฤดูนี่ ทานดิบ ก็อร่อย ทานสุกก็อร่อยครับต้องห่อไว้ก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกที่สวนใช้เป็น ชีวภาพไม่ได้ใช้สารเคมี ฉีดเฉพาะน้ำส้มควันไม้ แล้วก็ต้องใช้ถุงคาร์บอนห่อเพื่อป้องกันแมลงวันทอง นี่ครับโชคอนันต์ลูกสวยๆครับ ห่อเสร็จเรียบร้อย สามลูก ครับก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามให้กำลังใจนะครับช่อง YouTube อธิภัทร นนทภานะครับเข้าแอป YouTube แล้วก็ไปพิมพ์ชื่อช่องในตรงช่องค้นหานะครับพิมพ์ว่าอธิภัทร นนทภาในช่องค้นหา แล้วก็จะได้รับชมกิจกรรมต่างๆของทางช่องนะครับว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากคอมเมนต์ฝากกดถูกใจให้หน่อยนะครับทางช่อง YouTube อธิภัทร นนทภาครับ ครับส่วนสายพันธุ์นี้เป็นเขียวใหญ่ เขียวใหญ่นี่คือใหญ่ที่สุดของสวนแล้วครับเนี่ยครับลูกหนึ่งก็โลกว่า เห็นไหมครับ ใหญ่กว่าพันธุ์เขียวสามรส ความยาวก็ ความยาวก็น่าจะประมาณเขียวสามรสนะแต่ว่าลูกเขาจะใหญ่มาก นี้นี่ยังไม่เต็มที่นะครับเดี๋ยวก็ต้องห่อไว้ ใช้เป็นถุงคาร์บอนไซส์พิเศษ นะครับ เรียกว่าสายพันธุ์เขียวใหญ่ ต้นเขาก็จะใหญ่ตามนะครับเดี๋ยวให้ดูต้นนะ เนี่ยต้นเขียวใหญ่ก็จะประมาณนี้ ปลูกพร้อมกันนะครับปลูกพร้อมกันกับพันธุ์อื่นๆนะครับ แต่ว่าต้นเขาจะใหญ่มากใหญ่แล้วก็สูง เนี่ยเดี๋ยวปีหน้าจะต้องเอาลงแล้วขึ้นห่อไม่ถึง นี่เขียวใหญ่ลูกนึงก็ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งโล ต้องใช้บันได ไม่รู้จะถึงเปล่า เขียวใหญ่ลูกเขาจะใหญ่ต้นก็สูงนะครับเดี๋ยวต้องลานลงปีหน้า นี่ครับ ลูกเขาจะใหญ่กว่านี้อีกเยอะครับเนี่ยเนี่ย ดูลูกเนี้ยเห็นไหมครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์เขียวใหญ่นะครับ ลูกจะใหญ่จะยาว นี่ขนาดยังโตไม่เต็มที่นะครับยังยาวกว่าฝ่ามือเราละเห็นไหมครับ ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับก็อย่าลืมฝาก ไปชมนะครับได้ทางช่อง YouTube อธิภัทร นนทภานะครับเข้าแอป YouTube เลยครับ เข้าไปแอป YouTube แล้วก็พิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับใส่ชื่อ อธิภัทร นนทภานะครับแล้วก็กดตกลงกดค้นหาไปก็จะเจอช่อง YouTube ของเรานะครับก็มีกิจกรรมอะไรดีๆก็จะได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจคอมเมนต์ด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยครับ ลูกใหญ่มาก เห็นไหมครับ เริ่ม <laughs> นี่ต้องใช้ไซส์พิเศษห่อเลย ถุงลูกใหญ่ลูกยาว แต่ไม่ห่อเลยก็แมงครับเดี๋ยวก็แมงก็เจาะ ต้องห่อทุกลูกครับ เนี่ยส่วนหนึ่งที่เขาใหญ่ยาวก็เนื่องจากว่าด้วยสายพันธุ์ด้วย นะครับผลไม้แต่ละชนิดนะครับแต่ สาเหตุอีกประการหนึ่งนะครับที่ลูกเขาใหญ่เขายาวเพราะว่าผมเอาไว้น้อยไม่ได้เอาไว้เยอะ ต้นหนึ่งก็เอาไว้ไม่เกินยี่สิบลูก ก็จะเด็ดทิ้งนะครับคัดไว้เฉพาะลูกสวยๆนะครับ เอาไว้ไม่เยอะเอาลูกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็สิบสิบกว่าลูก เนี่ย เดี๋ยวก็จะห่อโอเคครับ